สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ เห็นแบบนี้เป็นใครไม่ได้ครับ หัวหน้าโจรจอมโหดของเราฮะ โอ้โห ดูฮะ หรือต่อยูคา พันปีหรือร้อยปีครับนี่ ผมเห็นมาตั้งนานแล้วนะดงเนี้ย ดงยูคาตรงเนี้ย แต่ถือยังคิดยังไงถึงมาเอาออกก็ไม่รู้ปีนี้ ไม่รู้ว่ากี่ปีว่างั้นเถอะ หลายปีเลยฮะ นี่ หัวหน้าโจยพอรู้ว่าผมกลับมาฮะหลังจากหยุดสงกรานต์โทรมาหาผมเลย เฮียสามาหาผมหน่อย ผมอยากให้เฮียมาดูฮะ ดินแข็งๆตอยูคาตอใหญ่ๆฮะ มาดูฮะ เปลี่ยนฟันมุ้งกีมาด้วยเปล่า เฮ้ยพูดผิดเปลี่ยนมุ้งกีมาแน่นอนนะผมว่านั่น เอามุ้งกีไว้สำหรับขุดตอมาเลยฮะ เดี๋ยวจะดูดิว่าจะแข็งไม่แข็งอ่ะ โอ้โห น่าจะแข็งเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ถ้าเป็นมุ้งกีใหญ่ๆนี่ ผมว่ามีสิทธิ์มุ้งกีฉีกแน่ฮะ ดูดิ ดูดิโอ้โห นี่ขนาดบุ้งกีไว้งัดตอเนี่ย โอ้ นี่ หัวหน้าบอกว่า ตอก็ใหญ่ ดินก็แข็ง เหลือประมาณอีกไร่หนึ่งก็จะเสร็จแล้วฮะ สำหรับการขุดตอนะ แต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ ต้องเกลี่ยๆอีก เอามากองรวมๆกันอีกครับว่าอย่างนั้น แต่เรื่องการขุดตอเนี่ย เหลือประมาณอีกไร่หนึ่งฮะ ทำสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดนะ คุยกับผมบอกว่าเฮียสงกรานต์ผมก็พักผ่อนอยู่แต่พักไม่กี่วันครับ มาทำงานนี่ฮะขุดตอฮะ โอ้ ไม่ใช่จะ10 กว่าไร่เลยเนี่ย หมดเนี่ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า ยังไม่เห็นนะว่าผมมาเนี่ย ดูดิ แข็งไม่แข็งก็ดูเอาฮะ ดินขาดความชื้น ถ้าดินขาดความชื้นเมื่อไหร่จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะฮะ ยูคาก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นประเภทต้นไม้ที่ดูดน้ำเก่งที่สุดเลยฮะ ปลูกที่ไหนฮะตรงนั้นแห้งตลอดฮะ แหม ถ้ามองอย่างนี้จะเห็นเป็นทิวนะ ปลูกเป็นแถวอยู่ ดีนะเป็นคันใหญ่ ถ้าเป็นเจ้าก้านยาวเนี่ยผมว่า ได้ดามอาร์มได้ฉีกแน่นอนฮะ <laughs> ค่อยๆงัดไปฮะ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่า หัวหน้าอย่าไปกินคำใหญ่ดิค่อยๆงัดเอา นี่ ค่อยๆอัดเงา ซ้ายทีขวาทีแล้วค่อยงัดเอาฮะ โอ้โห ตอนนี้สะดุ้งเลยฮะ สงกรานต์ไม่ได้หยุดได้พักได้ผ่อนเลย สงกรานต์นี่ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยเลย โอ้ย กี่วันแล้วเนี่ย
ฮะ
กี่วันแล้วครับ
ฝากครับ
ไม่กี่วันแล้วมาขุดต่อเนี่ย
4 วัน
4 วันแล้ววันนี้เสร็จไหม
วันนี้เสร็จอยู่วันนี้เหลือกองอีก
เอากองอีก แต่ขุดต่อนี่เสร็จ
10
เมาเลยไง ชั่วโมง บุ้งกี่ขี่อย่างเงี้ย
นะ
ฉีกอย่างบุ้งกี่อ่ะ
ยังแต่บูทไอ้บูทปีกแตกแล้ว
บูทตี บูทปีกแตกแล้ว โอ้ไม่รู้กี่ปีเนี่ย ฮะ
มันดีแต่มันเป็นเนื้อเยื่อ อันนี้พันเนื้อเยื่อไง
อ๋อ
มันไม่มีรากแก้วแต่ว่ารากมันเทงออกข้างไงมันเอายาก ถ้าปุ้งกี้ใหญ่
ไปแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
ผมมองดูว่าโอ้ถ้าเป็นเมื่อกี้ใหญ่ฉีกแน่ <laughs> ฉีกตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้ยเนี่ยแถวเนี้ยเจ็บหมดอะ
<laughs> ปวดหัวไหล่เลยใช่ไหม
ปวดหัวไหล่เลย
ได้เสวนากันแล้ว ไม่เจอหน้ากัน เกือบ10 วันนะครับ ก่อนสงกรานต์ด้วยเกือบ10 วัน บอกว่าสงกรานต์นี่หัวหน้าบอกว่าผมหยุดแค่2 วันเอง ที่เหลือทำงานทุกวันครับ บอกว่า ตั้งแต่เจองานมาเนี่ย งานเนี่ย ไม่ยากนะแต่มันเหนื่อยมันปวดหัวไหล่ฮะ ผมบอกว่าปวดหัวไหล่เพราะอะไร ดินมันแข็ง กว่าจะเอาออกได้แต่ละต้นแต่ละต้นแต่ละตอเนี่ยใช้เวลาฮะ บอกเล่นเอาปวดหัวไหล่เลย ก็บอกว่าสู้ๆไป เดี๋ยวก็จบแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้ว ถ้าดินไม่แข็งนะหัวหน้าบอกว่ามันก็จะ ง่ายกว่านี้อยู่แต่ จังหวะดินมันแข็ง ขุดไม่ขุดมาขุดหน้านี้ด้วยหน้าแรงด้วย <laughs> มันก็เลยยาก นี่ ปีกุ้งกี ฉีกไปแล้วนะ ดีที่ว่าเป็นบุ้งกีน้อยนะฮะ ถ้าเป็นบุ้งกีใหญ่หัวหน้าบอกว่าไปตั้งนานแล้วไปตั้งแต่ไร่แรกเลยฮะ เอาเป็นหน้าๆไปครับเอาเป็นหน้าๆไป บอกว่างานของผมยังเหลืออีกเยอะเลยหัวหน้าจวยว่า เสร็จจากนี่ก็จะให้ เล็กสจวต เอาเจ้าส้มชิง มา เอาตอออกครับ เอาตอรวมๆกันนะตอที่ขุดออกแล้วมารวมๆเอารวมๆเป็นกองๆให้เขาเผา แล้วหัวหน้าก็ว่าจะไปทำงานที่อื่นต่อ แต่ตัวเนี้ย ยกหน้าที่ให้เล็กสจวตนะ มาเป็นผู้เอา ตอที่ขุดออกแล้วรวมๆให้เขาค่ะ ดูว่า จะไม่ปวดหัวไหล่ได้ไงอ่ะธรรมดานี่ เราเคยเห็นแต่หัวหน้าโจย 2-3 ทีออก 2-3 ทีออกนี่ดูดิ กว่าจะเล่น กว่าแต่กว่าตอแต่ละตอออกนี่ล่อ 5-6 ทีมั้ง บอกปวดหัวไหล่เลยว่างั้น แต่ผมก็ว่าไปได้ไวเหมือนกันนะ ขนาดนี้แต่หัวหน้าว่า ถือว่ายังช้าสำหรับหัวหน้าโจยว่ายังช้าแต่สำหรับผมผมมองว่าก็ไวดีเหมือนกันนะ นี่ เสาะผ่ากลางเลยนี่เอานับดูเอานะ2แล้วนะ นี่3 3 3จะออกไหม ไม่ออกครับอันนี้4 4ครั้งนะอันนี้5แล้ว อ่ะดูทีที่6นี่ ธรรมดานี่3ครั้งออก3ครั้งออก นี่ล่อ6ครั้งฮะ จะไม่ปวดหัวไหล่ได้ยังไงฮะ แต่บางตอ ก็ออกง่ายนะ อันนี้น่าจะออกง่ายอยู่เล็กเนี่ยทีเดียวอันนี้ทีเดียวเลย โอ้อันนี้สงสัยจะหนักหน่อย อึ๊บอึ๊บโอ้ยอย่าพึ่งนะอย่า นี่ดีนะที่เป็นแคทนี่ยังแข็งอยู่นะ ถ้าเป็นรถเก่าๆนี่ผมว่าสายไฮดรอลิกแตกอาจจะเกิดขึ้นได้นะ อ่ะผมก็พามาติดตามหัวหน้าจร๊ยครับหลังสงกรานต์ครับ ยังขุดตออยู่เดี๋ยวจบจากงานขุดตอยางฮะไอ้ตอยูคาเสร็จแล้วจะไปทำงานที่ไหนต่อเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามเรื่อยๆนะฮะ แต่คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ